สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้นะครับ วันนี้แนะนำไมโครโฟนไร้สายกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับงานวิดีโอนะฮะ ตัวนี้นะครับก็เป็นยี่ห้อ TNVI นี่นะครับ โดยที่กล่องก็รูปร่างมันแบบนี้แหละ พอดีนี้ส่งตัวอย่างมานะกล่องบี้ไปนิดนึงนะเมื่อกี้ทำยับไปนะครับ ก็เนี่ยนะฮะรูปร่างมันแบบนี้ เป็นเป็นไมค์ wireless ขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้นะ กล่องก็เรียบๆแบบนี้ ไม่มีเขียนเลยเลยนะครับ มีแค่ยี่ห้อกล่องขาวๆนะ อย่างนี้นะ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไมโครโฟนไร้สายนะครับ ผมลองใช้ดูนิดหน่อยแล้วก็ใช้งานได้นะครับ ราคาไม่แพงแล้วก็ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับ จะไม่เหมือนกับ โบย่าหรือว่า ตัวโคโคก่อนหน้านี้นะครับ ที่มันจะต้องเลือกรุ่นว่าเราจะซื้อเป็น iPhone หรือว่าเป็น Type C นะฮะ ตัวนี้มันก็จะใช้งานในระบบ เป็นปลั๊ก สามจุดห้า นะ มันก็จะใช้ได้ทุกอุปกรณ์เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องหาตัวแปลงอะไรมาเพิ่ม เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องพร้อมกับคำอธิบายกันแล้วกันนะครับ ก็ตัวหลังจากที่เราแกะออกมานะ มันจะมีกล่องแบบนี้ซึ่งเขาให้มาดีนะครับ เป็น hard case หนึ่งอันแบบนี้นะครับ แล้วก็ คู่มือหนึ่งแผ่นบางๆแบบนี้ แต่คู่มือเนี่ย นะครับ มันดันเป็นภาษาจีนหมดเลย นะครับ แบบนี้นะ มันไม่มีภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอธิบายฟังคร่าวๆนะฮะวิถึงวิธีใช้งานนะครับ หลังจากที่เราเปิดกล่องออกมานะครับ เราจะได้กล่องนี้ออกมา ซึ่งเขาทำกล่องอันนี้มาดีนะ เป็นกึ่งแบบเป็น semi hard case นะครับ คือแบบเนี่ยนะฮะ มันเป็นผ้าๆแหละเหมือนพวกกระเป๋า GoPro นะฮะ คือโครงนี้มันเป็นแข็งๆ แต่คือผ้านะครับ ยังพอทับได้หน่อยไม่ถึงกับแข็งเลย นะครับ หลังจากเปิดมาเราจะเจอแบบนี้ อ่า ตรงนี้เป็น accessory ต่างๆ เรามาดูกันนะครับ อันดับแรกมันจะมีนี่สองตัวก่อน นะครับ ตัวหนึ่งเป็นตัวรับ ตัวหนึ่งเป็นตัวส่งนะผมขออนุญาตลอกอันนี้ออกก่อน อ่ะ นี่นะฮะ นี่ อ่ะ ตัวหนึ่งจะเป็นตัวรับ ตัวหนึ่งจะเป็นตัวส่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นภาคส่งนะครับ ที เอ็กซ์ นะครับ ก็อ่าเขาเขียนว่าใช้ไฟ ห้าโวลต์ หนึ่ง แอมป์แหละเวลาชาร์จนะครับ ตัวส่งจะหน้าตาแบบเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือตัวนี้มันเป็นไมโครโฟนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เวลาเราใช้ก็ เอาตัวนี้เหน็บที่ปกเสื้อเราแบบนี้นะครับ แล้วก็หลักการมันคือมันจะส่งสัญญาณเสียงจากตัวนี้นะครับ สมมุติว่าเราผมหนีบไว้ที่ปกเสื้อนะครับ เสียงที่ผมพูดมันจะผ่านไมโครโฟนชุดนี้ แล้วมันก็จะส่งสัญญาณเสียงผมแบบไร้สายมาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือภาครับ มันจะเอาไปเสียบกับ ตัวที่เราใช้ถ่ายวิดีโอ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทรศัพท์นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวส่งกันก่อนนะครับ ตัวส่งจะมีรอบตัวจะมีคลิปอยู่ด้านหลังนะครับ เขียน ที เอ็กซ์ นะครับ ก็คือ transmitter นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ตรงนี้นะ สามารถแบบเวลาเราใช้งานเนี่ย มันสามารถเพิ่มลดเสียงได้นะครับ ในกรณีที่เราใช้ตัวนี้เป็นไมค์อ่ะ ก็ถ้าเสียงเบาไปดังไปเราสามารถบวกลบตรงนี้ได้ โดยที่วิธีการ set up เนี่ยหลักๆ คือเราหนีบที่ปกเสื้อนะครับ แล้วเราก็เพิ่มหรือลดเสียงจากนั้นเราต้องไปดูต้องไปดูตรง audio gain ในในโปรแกรมวิดีโอนะครับ ว่าเสียงมันขึ้นถึงจุดที่ดังไปหรือเบาไป เราก็สามารถเพิ่มลดตรงนี้ได้ประมาณหนึ่งนะครับ หรือว่าเราอาจจะเพิ่มตรงนี้ไว้ก่อนแล้วไปเพิ่มลดในโปรแกรมอีกทีก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละท่านทำงานยังไงนะ แต่ว่าตัวไมค์ตัวนี้สามารถเร่งลดเสียงได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิด ตรงนี้เป็นซ็อกเก็ตชาร์จนะครับ ตรงนี้เป็นช่องต่อ external mic นะครับ ในกรณีที่ผมอาจจะไม่ได้เอาตัวนี้เหน็บที่ปกเสื้อนะครับ แต่ว่าผมอยากจะเอาไมค์เล็กๆ แบบพวกลาวิเลียมาเหน็บที่ปกเสื้อก็สามารถเอาไมค์มาเสียบตรงนี้ แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นแค่ภาคส่งแทนก็ได้ ไม่ต้องใช้ไมค์ของมันนะครับ ก็สามารถทำได้ใช้ได้สองกรณีนะ ตัวนี้แปลกดีมีช่องเสียบไมค์แต่ว่าส่วนมากเราก็จะไม่ได้ใช้หรอกนะฮะ เพราะส่วนมากเราจะใช้ตัวนี้หนีบแล้วก็เป็นไมค์ไปเลย เพราะมันจะได้ไม่ต้องมีสายอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเขาก็ทำมาเผื่อให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ วัสดุก็เป็นพลาสติกนะ โดยด้านข้างก็ทำเป็นผิวด้านๆแบบนี้แหละ ไม่ได้ทำเคลือบเงาเลยมา แต่ว่าตรงหน้าตรง faceplate มันตรงนี้ก็จะทำเป็นพลาสติกดำเงาๆแบบ piano black นะครับ ก็จะค่อนข้างขึ้นรอยนิ้วมือง่าย แต่ว่าเราเช็ดนะครับ มันก็จะออกเป็นเงาๆแบบนี้ สกรีนยี่ห้อไว้ภายด้านในนะครับ TNVI โอเค อันนี้คือภาคส่งนะฮะ นี่ก็มาถึงภาครับหน้าตาเหมือนกัน เหมือนกันหมดเลย เพียงแต่ว่าด้านหลังเขาจะเขียน อาร์ เอ็กซ์ นะครับ โดยที่ตัวรับก็จะไม่มีส่วนของปุ่มปรับเสียงนะครับ แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องชาร์จ ส่วนตรงนี้ก็เป็น output นะครับสำหรับเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ สามจุดห้า มิล เพื่อไปสู่อุปกรณ์ที่เราจะใช้บันทึกนะครับ ในกรณีนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์เรา ซึ่งแน่นอนละตัวนี้มันให้มาเป็นซ็อกเก็ต สามจุดห้า เพราะฉะนั้นมันจะใช้กับโทรศัพท์มือถือได้ทุกรุ่นเลยนะครับ หรือว่ากล้องถ่ายรูปก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นโทรศัพท์ iPhone เราก็จะต้องมีอะแดปเตอร์แปลงแบบนี้นะครับ แบบนี้ถ้าเป็นของ Type C เนี่ย ก็จะต้องใช้อะแดปเตอร์แปลงที่เป็นแบบนี้ แต่เป็นปลายด้านนี้เป็น Type C เหมือนกัน หรือว่าจะใช้ตัวที่เขาให้มาก็ได้ตัวนี้เขาให้แบบ Type C มาด้วยนะ เก๋ดี แต่ว่าดันไม่ให้ Lightning มานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้ก็อุปกรณ์ในกล่องนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนี่ให้มาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราแกะดูทีละอันอ่า นี่คือสายที่ผมบอกนี่นะครับ ตัวนี้เขาให้สายแบบ Type C เป็น สามจุดห้า มาด้วยแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะฮะนี่ ก็คือเวลาใช้งานนะ สมมุติว่าโทรศัพท์ที่เราใช้นะครับเป็นอ่าเป็นโทรศัพท์ที่เป็น socket Type C แบบที่ไม่มีรูหูฟังนะครับ ก็ให้เราสายเนี่ยเสียบเข้าไปอย่างสมมุติว่าใช้พวกตระกูล Samsung รุ่นใหม่ๆขึ้นมา หรือว่าอ่ามี่อะไรก็ได้นะครับ ที่มันไม่มีช่องหูฟังแล้วนะครับ ไม่มีช่อง สามจุดห้า แบบแบบนี้นะครับ แบบเนี้ยเราก็เอาสายที่เขาให้มานี้เสียบ แล้วก็เอาปลั๊กเนี่ยไปเสียบที่ท้ายเครื่องได้เลยนะครับเขาให้มาเป็นสาย Type C แปลงมาเลยเส้นหนึ่งซึ่งดีนะ แต่ว่ามีแต่ระบบอของ Type C นะครับ ไม่มีของตัว iPhone มาด้วยนะครับ หรือตัวปลั๊ก Lightning นั่นเองนะครับ แต่ว่านี่แล้วก็มีสายชุดหนึ่งนะเดี๋ยวแกะให้ดูทีละเส้น แล้วก็สาย standard อีก สอง เส้นนะครับ ก็คือเป็น สอง แบบ โดยโดยทั้งหมดเนี่ยสายที่เขาใช้ output จะมี สาม เส้นอย่างนี้ละกัน ดูทีละเส้นเลยนะฮะ อันนี้คือเอาไปใช้กับโทรศัพท์ที่อ่าไม่มีซ็อกเก็ต สามจุดห้า นะครับ แต่เป็นระบบ Type C ก็ใช้เส้นนี้นะครับ แล้วก็มีสายสั้นแบบนี้มาอีก สอง เส้น โดยเห็นไหมมันจะมี สอง เส้นหัวหัวตรงนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าด้านนี้ไม่เหมือน ด้านนี้จะเป็นแบบนี่นะครับ เป็นสอง connector กับเป็นสาม connector นะนะครับ อันนี้คือใช้กับโทรศัพท์ หัวสีเทานะครับ ตรงนี้เขาจะทำเป็นสีเทาใช้กับโทรศัพท์ ถ้าสีดำนี้คือเอาไปใช้กับกล้องถ่ายรูปนะครับ แบบนี้ โดยวิธีการใช้งานก็เช่นเคยนะครับ ถ้าเราจะไปใช้กับโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์อะไรก็ตามนะครับ สายสีเทาใช้ได้หมดเพียงแต่ว่าถ้าที่เครื่องไม่มีตัวรูรูเนี้ยนะฮะ เราก็ต้องหาสายแปลงมาอย่างเช่น สมมุติว่าผมจะไปใช้กับ iPhone นะ ผมก็ต้องใช้สายนี้นะครับ จากนั้นเสียบเข้าไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็เอาปลายด้านสีเทาซึ่งเป็นสามซ็อกเก็ตนะ เสียบเข้ากับตัวแปลงแบบนี้นะครับ แล้วก็อันเนี้ยผมก็ไปเสียบเข้ากับโทรศัพท์แบบนี้อย่างนี้นะ อ่ะ เป็นอันใช้ได้นะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับ อย่างนี้นะ ต่อแบบนี้นะครับ เผื่อท่านใดใช้ไมค์อย่างนี้แล้วงง แต่ว่าท่านที่เสียบเป็นอยู่แล้วก็จะไม่มีอะไรแหละ มันเหมือน มันเหมือน Boya พวก ดับเบิลยู เอ็ม โฟร์ Pro นะฮะ แบบเดียวกัน ก็คือมันจะ output เป็น เป็นแบบ เอ ยู เอ็กซ์ นั่นแหละ ทีนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปเสียบเข้ากับอุปกรณ์อะไร เราก็แปลงช่องทางนี้เอานะครับ โดยคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับวิธีใช้งาน เอ่อ วิธีการต่อนะครับ ทีนี้ก็เหมือนกันนะครับ สมมุติว่าอ่าผมจะเอาไปใช้กับกล้องถ่ายรูปนะครับ ก็ใช้สายเส้นนี้ เส้นที่อย่างนี้นะ เส้นที่เป็นสีดำสองข้างเลย ตรงนี้จะเป็นแค่สอง connector นะครับ ก็เอาด้านแจ็คตัว L เนี่ยเสียบเข้าไปที่ตัว receiver นะฮะ แล้วก็อันเนี้ยเราก็ไปเสียบเข้าที่กล้องถ่ายรูปเรา ส่วนตรงนี้เราก็ไปหนีบกับสายกับอะไรก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวสรุปให้ดูอีกที นะฮะก็หลักๆก็สายเขามีให้สามเส้นแบบนี้นะครับในชุดนะเขาให้มาเยอะเลยแหละเลยต้องอธิบายงงนิดนึงนะครับโดยที่หลักๆมันจะมีปลายตัว L สามด้านแบบนี้นะครับ ก็ด้านที่เป็นตัว L แบบนี้นะครับจะเอาไปเสียบเข้าที่ตัว receiver นะครับส่วนปลายก็ แล้วแต่ว่าเราจะไปใช้กับอะไรก็เลือกใช้แจ็คให้ถูกนะครับถ้าเป็นหัวดำสองพินอย่างนี้นะ อันนี้ใช้กับกล้องถ่ายรูปนะครับ อันนี้ใช้กับอุปกรณ์มือถือทั้งหลายจะเป็นสามซ็อกเก็ตไอ้สาม pin แบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะสีเทานะครับ แล้วก็อันนี้คือ extra นะครับเขาให้มาด้วยสำหรับในกรณีที่โทรศัพท์ ไม่มีช่อง สามจุดห้า นะเขาก็ให้เป็นซ็อกเก็ต Type C มาอีกอันหนึ่งเลยนะครับในแบรนด์อื่นเขาอาจจะไม่ได้ให้นะก็ต้องไปหาตัวแปลงอันนี้เขาให้มาเลย นะครับประมาณนี้ แล้วก็ สำหรับสายอีกเส้นหนึ่งเส้นนี้นะฮะ ปึ๊บ เส้นนี้เป็นสายที่เอาไว้ชาร์จชาร์จตัวมันนะครับเขาก็ให้มาเส้นหนึ่งโดยที่ มันเป็นสายที่แบบเป็น ยู เอส บี เอ ด้านหนึ่งแบบนี้นะครับแต่ว่ามันแยกออกมาเป็นสองเส้นนะครับแบบนี้ แล้วก็ปลายทั้งสองด้านก็จะเป็น ยู เอส บี ซี สองด้านนะครับคือหลักๆคือเอาไว้ชาร์จนั่นแหละนะฮะเวลาชาร์จก็แบบนี้มันจะได้ใช้ช่องชาร์จแค่ช่องเดียว นะครับก็แบบนี้นะครับเวลาเสียบชาร์จก็คือเอาสาย Type C ของปลายเส้นนี้นะฮะเสียบเข้าไปที่ตัวมันแล้วก็ เราสามารถเอาปลั๊กอันเนี้ยซึ่งมันใช้หัวแค่หัวเดียวไง ไปเสียบเข้าที่ เอ่ออะแดปเตอร์ชาร์จได้เลยมันก็จะทำการชาร์จทั้งสองตัวพร้อมกันนะครับประมาณนี้สำหรับการชาร์จนะครับแล้วก็ connector ต่างๆทีนี้ วิธีการใช้งานนะครับก็ง่ายๆเลย ไม่มีอะไรเลยนะฮะ วิธีการใช้งานเนี่ย หลักๆนะครับคือเรา set up ตัว receiver กับ transmitter ก่อนก็ได้นะครับแล้วเราค่อยไปเสียบนะครับอันดับแรกวิธีการใช้ไมค์ไร้สายนะครับทั่วไปก็คือเปิดพร้อมกันนี่นะครับจะมีสวิตช์เปิดอยู่ตรงนี้สองอันเราก็กดเปิดนี้นะฮะไฟมันจะติดขึ้นมาเห็นไหมครับ มันจะทำการค้นหาจนเราก็รอจนไฟสีฟ้าเนี่ยมันนิ่ง นะครับถ้ามันค้นหากันเจอเนี่ยไฟตรงสองอันนี้มันจะนิ่งเห็นไหมฮะนี่นะครับเม็ดนี้กับเม็ดนี้นะ อันนี้คือพร้อมใช้งานแล้ว นะครับง่ายๆแค่นี้เลยพอเราจะปิดก็แค่ปิดอย่างนี้นะฮะ เนี่ยนะครับก็เลิกใช้งานนะครับสองตัวนี้ส่งสัญญาณกันด้วย ความถี่แบบ สองจุดสี่ จี นะฮะหรือ สองจุดสี่ กิกนะครับก็มันจะ ให้ความความเร็วในการส่งสัญญาณที่เร็วกว่านะครับมันไม่ได้เชื่อมต่อกันด้วยระบบบลูทูธนะหลายๆท่านเข้าใจว่าไมค์ไร้สายเนี่ยมันเชื่อมต่อกันด้วยบลูทูธแบบ ที ดับเบิลยู เอส เออไม่ใช่นะฮะ คือระบบ ที ดับเบิลยู เอส เนี่ยมันใช้พลังงานน้อยนะครับแบบบลูทูธแต่ว่ามันเมื่อเมื่อมาใช้แบบเป็นไมโครโฟนเงี้ยมันใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่า ความเร็วในการส่งสัญญาณมันจะต่ำกว่าแบบความถี่ สองจุดสี่ นะทำให้เวลาเราไปบันทึกเสียงอ่ะมันจะติด delay นะครับเวลาเราพูดเสียงมันจะไม่ตรงกับปากนะครับ ไอ้พวกนี้มันจะส่งสัญญาณกันด้วยคลื่นความถี่แบบ สองจุดสี่ นะครับเพื่อ อ่าได้ระยะที่ไกลกว่าแบบบลูทูธนะครับแล้วก็ความเร็วในการส่งสัญญาณสูงกว่าด้วยนะครับประมาณนี้ก็ วิธีการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับว่าจะเปิดก็เปิดเปิดพร้อมกันปิดพร้อมกันแล้วก็รอให้ไฟมันนิ่งอย่างนี้นะอธิบายง่ายๆแค่นี้เลยนะครับเวลาเปิดก็แค่นี้เองมันจะค้นหากันแป๊บหนึ่งแล้วก็พอมันเจอก็นิ่งใช้งานได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราเปิดมันพร้อมกันแล้ว set up ตัวมันเสร็จแล้วดูจนไฟมันนิ่งนะครับ เราก็หันมาดูด้านหลังนะครับ ตรงนี้อย่าสับสนนะ มันจะมี ที เอ็กซ์ กับ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ง่ายเลย ที เอ็กซ์ นะครับ จะอยู่ที่ตัวเรา อาร์ เอ็กซ์ จะอยู่ที่อุปกรณ์ที่เราใช้บันทึกนะครับ เช่นถ้าเราใช้กับโทรศัพท์ อาร์ เอ็กซ์ ก็จะไปอยู่กับโทรศัพท์ ใช้กับกล้อง อาร์ เอ็กซ์ ก็จะไปอยู่กับกล้องนะครับ แล้วก็ตัว ที เอ็กซ์ เนี่ยก็คือตัวที่มันเป็นไมโครโฟนด้วยตัวนี้เราจะมาหนีบที่ปกเสื้อเรา นะครับ ส่วนมากก็หนีบไว้ที่ปกเสื้อแล้วก็หันหน้านี้ออกมานะครับ หันด้านนี้ขึ้นนะครับ ส่วนของไมโครโฟนมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้ไป set up เข้ากับมือถือเราอย่างสมมุติว่าในกรณีนี้ผมมีแต่โทรศัพท์ iPhone ที่ใช้ test นะครับ ก็ให้เราเอาสายเส้นนี้นะครับ นะครับ ที่เป็นหัวสีเทานะ เพราะผมใช้กับ iPhone นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้อย่างนี้ปุ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ผมต้องใช้ตัวแปลงนะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอาไป เสียบเข้ากับ โทรศัพท์อย่างนี้นะฮะ ก็เท่านี้เองนะฮะ ตอนนี้ระบบก็จะพร้อมใช้งานแล้ว ก็คือหลังจากนี้ถ้าผมผมใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ในการบันทึกวิดีโอนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่ะเสียงที่ถูกบันทึกด้วยไมค์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะถูกส่งมาที่มือถือผมตัวนี้นะครับ ซึ่งใช้บันทึกนะครับทำให้เราไม่ มันจะมันจะไม่ได้ใช้ไมค์ที่ตัวเครื่องแล้วนะครับ ใช้ตัวนี้เป็นไมโครโฟนแทนทำให้เวลาเราถ่ายรูปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพวกไมค์ไร้สายเนี่ยมันจะเหมาะมากกับการถ่ายรูปนอกสถานที่นะครับ หรือว่า ตัวเราอยู่ห่างกับโทรศัพท์นะครับ บางทีเราใช้ไมค์แบบมีสายเนี่ยนะฮะพอมันไกลมากมันจะยาวเกะกะ มันก็จะเดินสะดุดมั่งหรือมันต้องมาคอยเก็บเสียเวลานะครับ อันนี้มันก็จะใช้งานค่อนข้างสะดวกนะคือ อ่าตัวนี้เราหนีบแค่ที่ปกเสื้อเราเรากดบันทึกได้เลยนะครับ เสียงที่พูดจากไมค์ตัวนี้จะมาอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็หลังจากใช้งานเสร็จก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ดึงปลั๊กออกทั่วๆไปได้เลย นะครับ วิธีการใช้งานคร่าวๆก็มีแค่นี้เองนะครับ ตัวนี้ผมทดสอบใช้มาหน่อยนึงครับ บันทึกคลิปที่ร้านลองดู นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ TNVI Wireless Microphone ตัวนี้นะครับ ก็ ในส่วนของการสรุปนะ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับ ราคามันจะอยู่ในเกณฑ์ของตัว ถูกกว่าโฮโครุ่นที่เป็นไมค์ wireless หน่อยหนึ่ง นะครับ ราคาเท่าๆกับ ตัวที่เป็นไมค์แบบแบบแยกรุ่นนะฮะจะแพงกว่านิดหน่อย นะครับ มันเหมาะกับ ท่านที่ต้องการไมค์อเนกประสงค์นะครับ คือคือไมค์หลังๆเนี่ยถามว่าตัวนี้มันไม่ได้เล็กแบบแบบ พวกโคโคหรือพวกโบย่านะครับ ที่มันเป็นแบบตัวไมค์มันจะขนาดเล็กๆ แล้วก็บังคับรุ่นใช้ไปเลยนะครับ ซึ่งพวกนั้นมันจะดีอย่างตรงที่ อ่ามันสามารถเสียบเข้าไปกับเครื่องได้โดยตรง แต่ว่าข้อเสียคือบางท่านนะครับที่ใช้เนี่ยผมพบเจอปัญหาคือบางท่านเนี่ยเขามีโทรศัพท์หลายอันนะครับคืออาจจะใช้ทั้ง Samsung นะครับใช้ทั้ง iOS เพราะฉะนั้น อ่ามันทำให้เวลาซื้อเนี่ยมันซื้อลำบากเพราะว่ากลายเป็นเขาต้องไปซื้อสองชุดนะครับเพราะว่ามันมันมันตัว receiver มันเนี่ยมันมันบังคับมาเลยว่าจะใช้กับ iOS หรือว่า Type C นะครับ ตัวนี้มันก็จะแก้ปัญหาอันนั้นออกไปโดยที่แบบมันใช้การออกเป็นช่อง สามจุดห้า ไปเลยนะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกระบบเพียงแต่ว่าจะมีความวุ่นวายในการเชื่อมต่ออยู่หน่อยตรงที่เราต้องไปหาตัวแปลงมา แต่ว่าถ้าท่านที่ใช้งานอยู่แล้วก็คงมีนะฮะตัวแปลงแบบนี้ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าถ้า Type C ก็สะดวกหน่อยนะครับ เพราะเขาให้มาเลย นะฮะ ก็ถ้าเราใช้สองระบบก็แค่เนี่ยนะครับ อารมณ์มันจะเป็นอย่างเงี้ย ก็แค่ไปหาตัวแปลงของ iOS เพิ่มมาอีกตัว ซึ่งส่วนใหญ่จะมีกันอยู่แล้ว ก็ทำให้ ใช้กับโทรศัพท์ได้ทุกระบบ หรือว่าวันใดวันหนึ่ง เราอาจจะต้องใช้กับ ตัวกล้องถ่ายรูป ซึ่งเป็นกล้องแบบกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะฮะที่บันทึกวิดีโอ หรือว่ากล้องอะไรก็ได้ที่บันทึกวิดีโอเนี่ยมันจะใช้ซ็อกเก็ตแบบนี้นะครับ ก็สามารถเอาไมค์ตัวนี้ไปใช้ร่วมได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องซื้อใหม่ นะครับ ก็จะค่อนข้างสะดวกและอเนกประสงค์มากกว่านะครับ ที่สำคัญตัวนี้ก็ราคามันไม่ค่อยสูงมากนะครับ แล้วก็ ใช้งานได้ดีทีเดียว มีปรับ setup นู่นนี่ มีปรับ volume ปรับอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ ราคาพันกว่าบาทก็ถือว่าโอเคสำหรับไมค์ไร้สายในยุคนี้นะครับ คุณภาพเสียงก็ดีประมาณหนึ่งนะครับ เท่าที่ผมลองแต่ว่ายังดีสู้ Boya ไม่ได้ทางด้านความคมชัดนะ แล้วก็เวลาพูดดังๆเนี่ยยังมีเสียงแตกมี audio gain มันมันมันเร่งขึ้นมาเยอะแต่แต่ว่า <coughs> เราสามารถไปปรับลดตรงนี้ได้นะครับ หลักๆเนี่ย เสียงไมค์จะอยู่ที่การ setup แล้วก็การจูนนะครับ ตั้งแต่ตอนถ่ายนะครับ ถ้าเราเปิดไว้ดังมากบางทีเราพูดแล้วมันจะเสียงมันจะติดไปแตกๆนะครับ เราก็สามารถมาปรับลดเสียงตรงนี้ก่อนได้ ก็แนะนำว่า สำหรับท่านที่ใช้แอป แอปถ่ายวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ไร้สายตัวไหนก็ได้นะอันนี้คือผมใช้ผมบอกจากประสบการณ์ที่ผมเคยได้ลองนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะฮะ ถ้าเราใช้ไมค์ไร้สายแบบนี้นะครับ หรือว่าไมค์อะไรก็ได้ที่เราต่อต่อแยกจากเครื่องเรานะฮะ ถ้าถ้ามันปรับได้นะครับ วิธีการ setup ของของความดัง volume ตรงนี้นะครับ หลักๆเนี่ยถ้าเอาวิธีแบบชาวบ้านทำไม่ต้องยุ่งยากเลยคือให้ลองบันทึกดูก่อนนะครับ ก่อนก่อนที่เราจะไปใช้งานจริงเนี่ยเรา เราลองซ้อมดูก่อนนะครับ ว่าน้ำหนักเสียงนะครับ เราควรจะเปิดไว้เท่าไหร่ คือว่าเราอาจจะเร่งสุดก็ได้นะครับ เราเร่งมันสุดเลยก็ได้กดไปหลาย ๆ ทีนะครับ เพราะว่า เนื่องจากตรงนี้มันไม่มี indicator บอกความดังของไมค์นะครับ เราก็เร่งเร่งเร่งไปให้มันสุดก่อนนะครับ แล้วก็ ลองบันทึกดู นะครับ พูดด้วยน้ำหนักเสียงเท่าที่เราพูดปกตินะครับ ที่เราจะใช้ในการถ่ายทำอ่ะ แล้วเราก็มา play ดูนะครับ ใส่หูฟังนะครับจะดีกว่านะครับ พยายามอย่าฟังด้วยลำโพงเครื่องนะมันมันฟังยากนะครับ ใส่หูฟังฟังดูเลยนะครับ แล้วเราก็มาดูว่า เสียงที่เราพูดเนี่ยมันดังหรือมันเบาไป เราจะได้มาเพิ่มลดถูกนะครับ ในกรณีที่เราใช้แอปที่ถ่ายวิดีโอแบบเป็นแอปติดเครื่องมันจะไม่มีพวกกราฟแบบที่บอกความดังของเสียงนะฮะ แต่ว่า สำหรับท่านที่ใช้แอปแอปแบบพวก third party app นะฮะที่มันมีบอกความดังของเสียงเป็นสเกลอย่างนั้นมันก็จะดูง่ายหน่อยเพราะว่ามันมอนิเตอร์ได้ตอน ตอนในจอที่เราใช้ถ่ายทำเลยนะครับ มันจะขึ้นเป็นแบบเป็นกราฟเสียงนะฮะว่าดังไปหรือเบาไปนะครับก็สามารถ set up ได้ง่ายกว่า แต่ว่าถ้าทั่วๆไปใช้แอปติดเครื่องแนะนำแบบนี้เลยดีกว่า ชัวร์ๆเลยนะฮะถ่ายดูก่อนเลยแล้วก็พูดด้วยน้ำหนักเสียงที่เราพูด นะครับ ก็จะเป็นการทำให้ปัญหาในการทำงานมันลดลงนะครับ ก็ตัวนี้ก็ แนะนำฮะสำหรับท่านที่ใช้งานหลายๆอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ไม่ได้ติดเรื่องว่ามันใหญ่กว่าพวกพวกแบบโบย่าหรืออะไรเงี้ยนะครับ ที่สำคัญราคาไม่แพงก็ ลองซื้อหามาใช้กันดูได้นะครับ แล้วก็เช่นเคยนะฮะ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลย รวมถึงช่องทางจำหน่ายต่างๆของทางร้านนะครับ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับ สบายใจได้สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะฮะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ